ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเวนต์ Buttercup Part ทู หรือว่า Buttercup สีดำของเรานั่นเอง โอ้โห อีเวนต์จืดมากคนดู แล้วอีเวนต์แบบแห้งมาก ไม่อยากจะพูด ผมเสียใจมาก แอดมินอาวิวก็แบบ เงียบกริบไม่มีอะไรเลย อยากจะบอกว่าแอบผิดหวังเล็กน้อย ขนาดไม่คาดหวังยังผิดหวังนะคะกับอีเวนต์นี้แบบไม่อยากจะพูด เพราะว่าในอีเวนต์นี้นะคะคนดู ไม่มีสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว แล้วก็มีแค่ต้น Buttercup สีดำที่เพิ่มเข้ามานะคะคนดู Buttercup สีดำเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าอุ๊ยหน้าตาจะเป็นยังไงเท่หรือเปล่านี่เลย Buttercup ย้อมแมวค่ะคนดู คือ Buttercup อันเก่าเอามาทำเปลี่ยนเป็นสีดำแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะคะ แล้วก็ตาม step ตามระบบนะคะ อีเวนต์นี้ก็คือแบบไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าบ่น เดี๋ยวจะหาว่าสอนอีกแหละ อืม แต่ก็เข้าใจนะคนดูว่าทำไมอีเวนต์นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แล้วแบบ มันแบบไม่มีอะไรเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้คำว่าไม่ค่อย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่เข้ามา แอบน่าเบื่อเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า quest หนึ่งเนี่ยสามารถทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันแล้ว ที่เหลือทำอะไร <laughs> ที่เหลือทำอะไร คือแอดเนี่ยทำ buff ทำน้ำหนักทำสถานะทำทุกอย่างทำจนท้อหมดแล้วคนดูทำจนแบบไม่มีอะไรจะทำแล้ว ก็ยังคงยังไม่จบ Buttercup Part ทู หรือว่า Event Buttercup นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคนดูถึงมันจะน่าเบื่อมากเท่าไหร่ถึงเราจะกรอกตาลูกตาเป็นแบบสิบครั้งสิบรอบล้านรอบ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ยังจะมารีวิวให้คนดูดูอยู่นะคะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วเล่นยังไงนะคะ ก็อีเวนต์นี้นะคะก็ไม่มีอะไรเข้ามาเลยค่ะ นอกจาก หญิงชุดดำนะคะ หญิงชุดดำตรงนี้หนึ่งคนนะคะ คนดูแล้วก็มีส่วน Buttercup ของเขาทั้งหมดห้าดอกสิบดอกนะคะ แค่นี้เลยที่เพิ่มมานะคะ เจ๊คนนี้นะคะเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยต้องการดอก Buttercup สีดำนะคะ คนดูสีดำในที่นี้เนี่ยห้ามติดสถานะ ก็คือห้าม Buttercup สีอื่นติดสถานะต้องเป็นสีดำเกสรสีเหลืองเท่านั้นเลยนะคะ คนดูก็คือต้องเป็นดอกสีดำที่เราปลูกน้องขึ้นมา ห้ามเป็นแบบว่า Buttercup ติดสถานะ Moonlight ติดสถานะ Burning หรือว่าติดสถานะ Burn อะไรต่างๆนานาที่เราทำกันก่อนหน้านี้นะคะคุณดูต้องเป็น Buttercup สีดำแบบนี้เลยนะคะ เจ๊เขาเนี่ยถึงจะรับเนาะ ถ้าแบบไม่ใช่ดอก Buttercup สีดำอันนี้นะคะคนดู ก็คือส่งไม่ได้นะคะ หลายคนอาจสงสัยนะคะ แล้ว Buttercup สีดำเนี่ยมันหายังไง แล้ว ปลูกกี่ต้นถึงจะได้นะคะ วันนี้นะคะแอดเนี่ยก็จะมาปลูกให้คนดูดูนะคะว่าเราจะเสียไปทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราถึงจะได้ดอกสีดำนะคะคนดู คือก่อนหน้านี้แอดปลูกไปแล้วเนาะทั้งหมด แปดร้อย ต้นนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ออกเลยแม้แต่หนึ่งต้น คือไม่รู้ว่าคนอื่นปลูกไปกี่ต้นแล้วได้นะคะ แต่ว่าแอดปลูกไปแล้ว แปดร้อย ต้นแบบสุดเต็มแม็กเต็มสวน ไม่ได้เลยสักต้น คือดวงเกลือมากค่ะคนดูแล้วใช้น้องกระต่ายใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ ได้มา สองพัน เมล็ดเนาะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาปลูกให้คนดูดูนะคะว่าเราจะปลูกไปถึงเมื่อไหร่นะคะ เราถึงจะได้ Buttercup สีดำเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ คนดู เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสวนสองแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะได้มีพื้นที่โล่งๆในการปลูกให้คนดูดูนะคะ สำหรับใครที่ไม่เชื่อนะคะว่า อุ๊ย แอดขี้โมหรือเปล่า แบบว่าปลูกไปแปดร้อยต้นไม่ได้เลย นี่ค่ะ ซากปรักหักพังของน้อง Buttercup นะคะ ก็คือยังอยู่ครบนะคะ น้องกระต่ายเนี่ยกินไม่หวานไม่ไหวแล้ว น้องกระต่ายบอกว่า พี่แอดแบบกระต่ายกินไม่ไหวแล้ว แบบกินท้องจะแตกแล้ว Buttercup เนี่ยแบบกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วก็ยังไม่หมดนะคะ แปดร้อย ต้น วันนี้นะคะเราก็จะมาปลูกกันนะคะคนดูว่าเราเนี่ยปลูกไปทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราถึงจะได้ Buttercup ทั้งหมดหนึ่งดอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยแอดมี Buttercup ทั้งหมด สองพันสามร้อยสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะหยุดที่เท่าไหร่นะคะ Buttercup ถึงจะขึ้นสีดำให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดเนี่ยจะขออนุญาตลงน้องกระต่ายไว้นะคะคุณโน เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเราจะปล่อยให้น้องกระต่ายกินทั้งหมด แปดร้อย ต้นเนี่ยมันจะนานไปเนาะ ขออนุญาตลงกระต่ายสักสองตัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกต่อกันเลยค่ะ โอ้ my god คนดู ตอนนี้นะคะแอดเนี่ยปลูกไปทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กว่าต้นนะคะคนดู แอดเนี่ยได้สีดำแล้วค่ะ โอ้โห รอบนี้นะคะ แอดเนี่ยดวงดีมากเลยนะคะ ทุกคนได้สีดำในที่เมล็ด เมล็ดน่าจะประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะคะ คนดู โอ้โห สีดำออกแล้วนะคะ คนดู เป็นยังไงคะ <laughs> ดวงของเราเนี่ยยังมีอยู่นะคะ คนดู เดี๋ยวแอดเนี่ยขออนุญาตหัวใจไว้สักครู่นะคะ น้องจะได้ไม่แบบถูกเก็บไปเนาะ นี่เลยค่ะ คนดูสีดำของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เล ย นี่คือสีดำในการทำ quest Buttercup ของเรานะคะ วันนี้นะคะแอดเนี่ยก็จะมาบอกสูตร Buttercup กันนะคะว่าจะปั๊ม Buttercup สีดำยังไงให้ได้เยอะๆเนาะโอเคค่ะ อย่างแรกที่คนดูต้องมีนะคะ คนดูต้องมี raccoon ค่ะ แล้วก็มี ไอ ดี สำรองหนึ่ง ไอ ดี นะคะ แอดเนี่ยก็จะใช้วิธีปั๊ม Buttercup อย่างนี้นะคะ คนดูก็คือจะเอาน้อง raccoon เนี่ยไปให้ตัวรองค่ะ แล้ว Buttercup ทั้งหมดเนี่ยคนดูอาจสงสัยใช่ไหมคะว่า อุ๊ยแล้วมันจะทำยังไงแล้วแบบ Buttercup ตั้งเยอะตั้งมากมายขนาดนี้ raccoon ก็ก๊อปมั่วนะสิ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แรกนะคะ ให้หัวใจ Buttercup สีดำไว้ก่อนนะคะ คนดูถ้าสมมติคนดูปลูกได้แบบ สี่ห้า ต้นอย่างเงี้ย คนดูก็หัวใจไว้ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คนดูให้ลงน้องกระต่ายสีชมพูนะคะ ที่ให้มากับอีเวนต์นี้เนาะ แล้วก็ลงน้องไปเลยค่ะ น้องเนี่ยจะไม่กิน Buttercup ที่เราติดหัวใจไว้นะคะ น้องเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าน้องจะกินหมดไม่สนลูกใครน้องๆเนี่ยก็จะกินแค่ Buttercup แล้วก็คืนเมล็ดให้เรานะคะสำหรับใครที่แบบรู้สึกเสียดาย Buttercup ไม่อยากจะเก็บ Buttercup ออกไปจากสวนแบบเปล่าๆหรือว่าฟรีๆนะคะ ก็สามารถใช้น้องกระต่ายได้นะคะ วันนี้เนี่ยแอดก็จะใช้น้องกระต่ายทั้งหมดสองตัวนะคะ แล้วก็จะใช้ปลาหมึกทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะ คนดูก็คือ ยาวๆเลยค่ะ ปั๊ม Buttercup ไปด้วยนะคะ คนดูเผื่ออีเวนต์หน้าเนี่ยเป็น Buttercup สามเนาะ เป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามี Buttercup สามก็คงไม่ไม่น่าแล้วแหละ แอดไม่น่าอยู่เล่นละ แอดก็คงต้องแบบ bye bye ไปเกมอื่นก่อนนะคะ ถ้าแบบเป็น Buttercup part สาม อาจจะเยอะเกินนะคะ อาจจะสิ้นสุดที่ Buttercup part นี้ก็พอนะคะ สีดำ โอเคค่ะสำหรับคนที่ลงไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่ไม่มีน้องปลาหมึกเนี่ย สามารถใช้น้องกระต่ายได้นะคะคนดูกระต่ายมันก็ cooldown แค่หนึ่งนาทีเองเนาะ มันก็ ยังไวอยู่นะคะคนดู เนาะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูน้องกระต่ายเนี่ยกิน Buttercup ทั้งหมดกันเลยดีกว่านะคะว่า พอน้องกิน Buttercup ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เมล็ดคืนมาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค กันไว้เลยค่ะ
Two thousand years later.
โอเคค่ะคนดูตอนนี้นะคะแอนเนี่ยก็ได้เมล็ด Buttercup เนี่ยคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ สองพันสามร้อย กว่าเมล็ดนะคะ ที่เราเสียไปเนาะแอนเนี่ยใช้น้องกระต่ายทั้งหมดสองตัวนะคะคนดูจะเป็นกระต่ายลุงนะคะ น้องเนี่ยก็จะคืนไวหน่อยนะคะคนดูเพราะว่าน้องกระต่ายลุงเนี่ยจะคืนเมล็ดให้ทั้งหมดสามเมล็ดเนาะกิน Buttercup หนึ่งคืนสามนะคะ ก็เลยจะได้ไวแบบนี้เลยนะคะคนดูก่อนหน้านี้นะคะแอดเนี่ยก็ไปนั่งก๊อป Buttercup มานะคะคนดูอยากจะบอกว่า Buttercup สีดำเนี่ยมันสามารถใช้ raccoon ก๊อปได้เนาะคนดูเนี่ยสามารถใช้สูตรอย่างที่แอดบอกได้เลยนะคะว่าเออเนี่ยให้ เราเนี่ยเก็บ Buttercup ออกจากสวนทั้งหมดนะคะแล้วให้เหลือสีดำเนี่ยแค่สีเดียวแล้วก็ให้ตัวรองเนี่ยมาใช้ raccoon กับสวนเรานะคะ แล้วเราก็จะได้ Buttercup แบบนี้แบบเยอะๆกันไปเลยนะคะ เราจะได้มีส่ง quest แล้วก็ไม่ต้องมานั่งไล่ปลูกทีละต้นทีละต้นนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะคนดูกับคลิปวิดีโอนี้สำหรับการรีวิวอีเวนต์ได้หรือเปล่า อาจจะเป็นการบ่นอีเวนต์มากกว่านะคะคนดู <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะคนดูคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ในคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คนดูแล้วเจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย